ตัวนี้ ที่สุดท้าย โอ้ เยอะทีเดียว ปอตกปลาช่องนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดักปลานะครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็มาดูที่ดักปลาแล้วนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า แล้วก็ตกเบ็ดไว้ด้วยนะครับ โอ้ละ โอ้ ตอนนี้มันเจอเคยได้ที่ชัดตี บ้านดีงานบัวนะ เจียวงานบัวอ่ะ
อยู่เหรอ
สามตัวอยู่ในกระเป๋านี่นะครับ อยู่ในย่างนะครับ
ไปต่อครับ
ปลาสลิดก็ไม่รู้นะ
ไปดูต่อครับ จะได้หรือเปล่า
โอ้ ได้แล้วครับ ให้เจอแล้วมาเสียแล้วครับ
โอ้ย นั่นปลาเหรอท่าน ฮะ ใบไม้นี่หว่า
ไม่ได้นะ
ตัวปลากระรอกไม่ได้นี่หว่า
อันนี้คือเบ็ดตกปลานะครับ น่าจะเขาเพิ่งจะมาตกใหม่ๆ ยังไม่ได้ปลานะครับ นี่ได้ปลาก็คืออยู่นู่นนะที่ดัก
โอ้ย ยาดูเลยฮะ พะโล้หมูคนนี่ นี่เดี๋ยวนะ ทีเดียวเลย
รอถือปลาให้คนที่กำลังไปดูที่ดักปลานะครับ ท่อเสือ ท่อผมเนี่ย เลือกถูกหรอ เปิดนี้เปิดเนี่ย นี่โบเปิดเนี่ย
นี่โบมัน ว่าเปิดชั้นไม่ด้วย
ได้แค่ตัวเดียวครับ อันนี้นี่ แค่ตัวเดียว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับ ไปกันเลย
ตอลูทีเหรอ เนี่ย ตอลูทีเหรอ ลงไปแล้วนะครับ
ลงไปแล้วครับ ตัวปลากระรอกลงไปดูตอนนี้ครับ กระรอก คนนี้กระรอกก็เอา ปลาก็เอาครับ คนนี้นี่ไม่เว้นอะไรครับ ถามทุกอย่างคนนี้นี่
ปกติ บ้านเนี่ย บ้านเนี่ยก็ลาบุตร
โอ้ โดนครับ อันนี้โดนครับ เราลุงใครครับ โดนแค่ตัวเดียวครับ
ยังปริงหรือเปล่า มาบ่อยอะ
ยังปริงแล้วเว้ย จะกว่าเลย ไม่ชอบทอดคนนี้เอากับกะใช่
กินได้เลย กินได้ยังไง
บอกคนละที
ได้แล้วนะครับ
หล่อจัดครับคนนี้ ไปดูกันต่อนะครับ เลยหนึ่งครับ อันนี้หายเรียบร้อยครับ อ๋อ มีอยู่ครับ เมื่อกี้น่าจะมีคนมาแอบดูครับ
แล้วก็ดักปลาไว้หลายที่อยู่นะครับ อันนี้ได้ปลาหรือเปล่า โอ้ ได้อยู่ ดีจัด โอ้ เอาเนี่ยชีเต้นเนี่ยดูมาหรือเปล่านะ
ชีเนี่ยเราก็ป่าชาโอ้ยท่าน เดี๋ยวจะเท่าไหร่ครับ
ก็จะเทปลาใส่ในนี้นะครับ เอาที่เต้นเลยนะ เดี๋ยวที่เจมูพาโดยมาเคยชาชีเต้นเนี่ยด้วย
จะด้วยเหรอ บ่า
บ่า
โดเลยเลย กลับไม่ได้เลยเหรอ
อันนี้กุ้งแล้วเนี่ย อยู่ในนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ
เขาเห็นเปล่า เออ มีความ เนี่ย แค่ทบพอแล้ว
ไปดูต่อเลยครับ
เนี่ย แค่ทบพอแล้ว
ดักปลาบริเวณนี้ก็จะได้ปลาไซส์เล็กๆ นี่ ไม่มีอันไหนที่ไม่ได้นะครับ เนี่ยมึงหนักดุมึงจะบ้าอะไรเหรอ โอ้ สุดยอดเลยเลย
มีกุ้งนะครับ กุ้งปลา
น้ำมันเลยตาตัวอะไรเนี่ย
กระรอกไม่มีครับ มีแต่กุ้งปลาหมดนี้
เออ
ดอพี่นะ
จะดอพี่นะ ที่ช่วยให้ดูด้วยเบอร์เนี่ย
กูบ่าเนี่ย
ตีที่กูเนี่ย เดี๋ยวเลยดูเรื่องนอทีละ ถ้าได้ลงมาหรือเปล่า อันนี้คือเทปลาลงในนี้นะ โอ้ ได้หลายตัวนะครับ มีกุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวจับกุ้งให้ดู อันนี้นะกุ้งจีดิกนะครับ กุ้งอร่อยนะครับ ไปต่อ นี่เหรอ ก็ลงกระโดดบ้านเลยอีกแล้วนะ
อันนี้นี่ ไม่รู้ว่าจะเป็นข้าวโพดใครครับ นี่เป็นข้าวโพดครับ
เลยอะ เลย ก็ไปต่ออีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ที่ท่าเดิม ท่าเดิมก็ประมาณนี้นะครับ เข้าไปในป่าแล้ว สายปาง ก็ลงมาต่อตรงนี้นะครับ ตะบ่า เนี่ยผมเปลี่ยนเหรอ
ก็จะดูกัน
จะไปดูไอ้บ้าด้วยวะน่ะ
มาดูมันบัจเจอเลยปลีไป
ตากล้อยคนก็อยู่นุ่งนะครับ
คนนี้ติดหีฮะ
ไป let's go
ได้กินได้เลยหรือเปล่า
คลิกแล้วนู้นป่ะแหละ ก็มีที่หนึ่ง ตัวนี้
เลือดถึงหรอ
โอ้โอ้ได้อยู่นี่หว่า
นี่ผมปรีเนี่ยเลย
ได้แต่ไซส์เล็กไปหน่อย
โอ้ผมปรีไว้ ใช่ เฮ้ยอีตากูเลย
ก็ได้ปลาก็อยู่ในนี้ฮะก็จะมีแต่ไซส์เล็กๆ
ปรีเลย
ไปหรือเบาค่ะเหรอ อ๋อหรือเบาโคตรเลยนะ ไปต่อแล้วนะครับ หาดักปลา อันนี้เบ็ดใครวะนะ
มีอะไรครับ
แอบดูของเขาอื่นนะครับ ไม่รู้ว่า เลยที่สุดท้ายนะฮะตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ไปแล้วนะครับ
บ้า
บะ
มีคนรอดเลย
ตลกพูดตลกเบอร์อย่างไร
ที่สุดท้าย โอ้ เยอะทีเดียว
แล้วผู้บาเลย
ที่สุดท้ายได้เยอะทีเดียว เอาไงดี
ก็คือตัว จะโดนนี่ป่ะ
โอเคเดี๋ยวเคยเหรอ มันชื่อเท่าอย่าง
โอเคนี่ป่ะ
ดี let's go ก็จะกลับไปฝั่งนู้นแล้วนะ
นั่นคือของเราโบเนี่ย
แต่เราคูดอ่ะเนี่ยมัน
ก็กลับมา ฝั่งนี้แล้วนะ
เออมันหายแล้วเลย
ก็ได้ปลาไหลแต้งอยู่
ไปหามันนี่เลย แค่มันยังแก่โบ
ไปใช่ไหม เออเนาะ เราคุณได้ทุกแหละ ก็กลับมาเทใส่ปลาในนี้นะครับ อันนี้เขาขังได้เยอะอยู่
โอ้ย ก็ที่ไม่คุยใช่
ดูจีๆ เทใส่ในนี้แล้วนะ
รัวปลาซื้อได้เรียบร้อย
เสร็จก็รับแต่ง
ใช่ว่าไม่ยังรีบเชื่อป่ะเลย
เชื่อหรือเปล่า
ว่าช่วยได้ใช่เลยเลยเมื่อมัวเราอยู่ตั้งหลัก
วันนี้ได้ปลาเยอะ
ก็จะปีปลาไซส์เล็กๆ
คนนี้จะเอาไปแดกหมูครับ <laughs> ไม่แบ่งให้เพื่อนคนนี้
เด็ดๆนะ
คาดไก่ใช่
<laughs>
โอ้ย
พี่ก็เถอะ
ตะดอเลยเลย
โอ้ตะดอ
ตัวนี้เป็นไร่ข้าวโพดครับข้างๆนี้ แล้วก็จะมีบ่อ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่ทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวพี่จะ ที่บ้านช่วยใช่เหรอ
ตัวนี้ถือว่า
เดี๋ยวถูกเลย ไป ว่ากินมาใช่
ได้ปลาเยอะแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไม่สนใจเพื่อนแล้วนะครับ
แฟนตัวหรอใช่ไหมเจอหรอ
ฮะ
เจอเกี่ยว
อีบ้าเจเลยเนี่ย อีมาเนาะเนี่ย
มาดูเจนี่เลย
อีมาเนี่ยตัวบัว
ดูเจนี่เลย
เจเลยเนี่ยบ่อยากเนี่ยไอ้นะ
เจเลยจะบ้านยังหน่อย เนี่ยตัวอินเทอร์ที่โอ้โห
อีมานี่ว่าแปะทีเดียว
เด็กเลยว่าเซอร์โบเหรอ
จัดรถเลย จัดรถ
จัดรถบ้านไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ร้อนร้อนมากครับว่ะ
ยังรู้โอ้ยัง
บ้านแหละบ้านกลอนนี่ว่าเราสอนทำไมวะ เมื่อกี้ละ
กินไหมใช่
เลยให้ตัวนี้เบียดเซอร์โบนอย่างอามาเนี่ยมานี่คือ เราก็จะตกปลาต่อนะครับ ก็ใช้เหยื่ออันนี้นะครับ ก็เอาปลานี่ไปเป็นเหยื่อปลาอีกทีหนึ่ง ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะได้เสีย อันนี้ไม่ตาย เดี๋ยวจุดไฟลุกก่อน คีโบ เซโบ ลีโบ เซโค คือหกป่ะคือโบ โบคีเซลุยเย่ เจียวเนี่ยเจียวเนี่ยลูก มาชาติด้วย นี่แล้วก็ใช้เหยื่อปลานะครับ เอาไว้ตกปลาอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดาเคยดิ
ดูเลย
ดูไม่เหยื่อ ตลกพลาแบบเข้าพลาเนี่ย แล้วก็จะตกปลาแบบประมาณนี้นะครับ ใช้เหยื่อปลา พอตกปลาช่องนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
มาเลยนะ
มาดูเลย แล้วก็ตกลงไปแล้วครับที่หนึ่ง ดูไปเลย แล้วก็จะตกสุดท้ายนะครับ ก็เหยื่อปลานะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
แล้วเยอะจี้เหรอ เยอะเลย
มันจะได้เอามือหนาวอะ
ตลกเทบื้อตาย
มีบาเบ้ด้วยเหรอ อะไรนะ มีบาเบ้ด้วยเหรอ
นี่พี่ตัวเปียดูแล้วนะ มีประโยชน์แล้วพี่บอกไม่ดูเนี่ย
มันจะรอตาบาคลิปมาดูไปละ ใช่เหรอ พี่เขียวตอนแล้วทาเป็นต่อ เขียวตอนแล้วทาเป็นต่อ อ๋อ โอพี โอพี ใช่ก็ป่ะเนี่ย แล้วก็ตกปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ